ตะเวนตกดินนะนี่ ตะเวนตกดินนี่ 5 โมงยัง15ตะเวนมันตกงามขนาดนี้ นะ งามอีหลีได สโนตกเด้อมื้อนี้ <laughs> มื้อสโนตกแท้เลยมื้อนี้ จะเป็นวันที่เท่าไรเบิ่งก่อน วันที่24มื้อนี้ เดือน11วันที่24มื้อนี้2020มื้อนี้ มื้อสโนตกนี่เบิ่งว่า โอ้สโนตกมื้อนี้ นี่แม่นเบิดเลย ฝนสโนตก มันก็หนาวเลย เย็นแล้วว่ะ เย็นมื้อนี้ โอ้ผมลงว่าใหญ่ๆๆแหลมลงนะ มันก็ลงใหญ่ๆๆผู้ โอ้ ขาขนาดนี้ว่ะ เมื่อมันตกแหละแบบนี้แหละแบบพ้นลิ้นแหละ แบบพ้นตกลิ้นไว้เถอะมันลงนะ ลงเรื่อยๆแหละ ก็จะว่า กวางเกียงมันก็ซื่นได้ก็สโนตกแหละมันซื่นแหละ แล่นแหละ นี่บ่เขาลิ้นนี่ลิ้นกีฬาหักบ่ทันมีคนมา เขาดึกจานนะ บ้านเฮาก็ดึกจาน <laughs> เขาใช้บ่วงล่ะ ก็แบบนี้แหละ กำลังตกเดี๋ยวนี้
เออ ใหญ่ บ่ได้แม่นเม็ดน้อยเด้
บักชะโนย่องไผ่ไว้เถอะไปย่องไผ่บ้านเฮา มันลงอ่ะโอ้ยแห้งขนาดเลยแหละ ลงประมาณ5 นาทีนี่โอ้ถ่วนทีบเลย ตกมื้อนี้มื้ออื่นเพราะว่าแดดเพราะว่า
เออ Crazy.
ไผบ่มีรถนะโอ้ย รถ four wheel นั่นอันตรายแหละ
อ่าฮะ
มีรถ four wheel แล้วไปบ่ได้นะ โอ้คำลงมานี่ โอ้ คราวเดียวเลยเต็มเลยฮะ กวาดบ่เอาเขาไว้บ่ย้าน
Friday เขาไปซื้อใหม่บ่ มัน on sale มันมีหยัง
แบบฝนตกนั่นแหละนี่ บ้านเฮาสิอยู่ได้บ่เป็นแบบนี้ คันบ่มีเรือนคือเขานี่โอ้ย จะอยู่บ่ได้บ่มีเฮ็ดมีหัดนี่ตายโลดนะ ตายบาดเดียวโลดแหละ
แข็งเบิด
เออ มาไปขี่แล้วมาแล้วบ้านนี่ มันหนาวแฮงเด้ หนาวแฮงขนาดใด เจ็บบนมือจับหยังก็สิบ่ได้ว่าเถาะมือ อันนี้เห็นบ่สโนว์ มันกำลังลงเด้นี่ ลงแห้งขนาดเลยแหละ ผมก็ไม่คงตอบดู ใบไม้มันหล่นเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ มันหล่นเบิดแหละเดี๋ยว เลยมีแต่สโนว์บัดนี้สโนว์ตกแล้วโอ้ยละคนว่าม่วนอุ้ยข้อยบ่ได้ว่าม่วนนะข้อย ไปมาก็ยากว่าเถอะ สิไปทางใดก็ยาก ไปไสก็ยาก โอ้ เพื่อนว่ามันถือดู มันนั่นได้ โอ้ อันนี้ถุงขี้เหงื่อเก็บขี้เหงื่อแล้ว บ่ทันได้ถิ่มเขาบ่ได้มาเอา เอ้ยสโนว์โอ้ยเขาเว้าแล้ว อันนี้เฮ็ดเฮกโลเด้อนี่เฮกโลเด้ออีก่อเอ้ย ฉันน้อยนี่แหละเป็นผู้เฮ็ดเป็นมาให้ ข้อยให้ข้อยทอด ข้อยทอดกินบัด คักขนาดเลย คักยังว่ะ งามหลาย โอ้ เสียดายดอกไม้ทอดเพิ่นเป็นผู้เฮ็ด มาค่อยทอดเอาว่า โอ้ สิได้ บ่ได้ มาบ่ได้มีในทอดเนาะ ซี้นบ่เอาซี้นมาก็น้อยทอด เห็นหุ่งเด้อ มันบ่มีไฟในนี่
<laughs> มืดคักเนาะ
เขาบ่ใส่ไฟใส่หยังเลย อาทีก็มีไฟ
นี่แหละไฟ
ไฟแฮงใช้ไฟคัก เบิ่งเดือน เดือนแจ้งเด้
อันนี้ครับ กวางแลง บ่ อันนี้ กวางแลงเข้าไป
มันมี คือมีรถบ่นี่ รถบ่แม่น เออ
กวางแลง
มันมืดเด้นี่
ก็ส่ำนะ ส่ำมันยิง
เออ พอดีส่ำนี่ว่ะ เขาว่าแห้งเขาบอกดอกกัน มืดอีหลีพุ้น นี่คัน หมดแล้ว ไปเลยฮะ เสียดาย เขามายิง เขาก็ออกอะ เห็นบ่ อืม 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 ไก่เด้นี่ ไก่เด้ อืม ไก่นี่ โอ้ ระวังข้อยก็หนาวเดะนี่นะ หนาวคือหยังนี่ อืม หนาวหนาวเดะอืม อืม อืม ก็คักอยู่แหล้วยามแลงเด้เดี๋ยวนี้ ยามมื้อแลงเดี๋ยวนี้ ยามแลง มันก็จะแม่นจักโมง อันนี้แมคโดนัลด์นี่ ถ้าไผอยากก็ มากินเขายามมื้อแลงเต็มเลยรถน่ะ อืม ก็บ่นั้นบ่อยากดอกข้อย ตั้งบ่อยากว่าซั้นมันใกล้คือว่าแหละ มันบ่อยาก อืม มันใกล้เดะ นี่หนาวเดะนี่ หนาวคือหยังนี่ รถเขาก็แล่น ข้อยก็ย่างถ่ายหนาวแท้เดะ เดี๋ยวนี้ หนาว คือใส่เสื้อกันหนาวพู้นแหละ หนาวเดะ ก็โอ้ หนาวหนาวหนาวหลาย อืม รถ เบิ่งรถเขาแล่นดู ว่าแล้วเป็นตาย้านคือหยังแท้วะ อืม เป็นตาย้านแท้เดะ อืม ตะเว็นตกดินแล้วพู้น มื้อนี้ตะเว็นน่ะ โอ้ งามขนาดนี้ว่า ตะเว็นตกดินเด้ ລົດແລ່ນ ຕາເວັນຕົກດິນແຖວນີ້. ນີ້ໂຮງງານໄມ້ເຂົາອັນນີ້ ມີແຕ່ໄມ້ ງານໄມ້ເຂົາ. ອັນນັ້ນຈັກແມ່ນຕະຫຼາດຫຍັງແຫຼະ ມີຕະຫຼາດແຖວນັ້ນ. ໂຮງງານໄມ້ແຖວ ນີ້ກໍແມ່ນໂຮງງານໄມ້ນີ້. ແຂວງໜາວ ໜາວເດ້. ໂອ້ ມັນລົມ. ພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ. ຄັກຂະໜາດເລີຍເດ້ ອາກາດຄັກໆເດ້. ອາກາດງາມຂະໜາດນະ. ຊິໃຫ້ເບິ່ງເດີ ເທິງຟ້າເດີ. ເບິ່ງເທິງຟ້າເດີພຸ້ນ. ພຸ້ນນະ ເທິງຟ້າ. ຄັກໆ ໂອ້ ຈໍກັນໜາວນີ້. ໜາວເດ້ນີ້. ລົດເຂົາແລ່ນໄປແລ່ນມາແລ້ວ ທາງເສັ້ນນີ້ ລົດແລ້ວນີ້. ແລ່ນລົດ ເອີຍ.